แต่ว่าไม่รู้แหละนะเรื่องของม็อบเนี่ยหลายคนเขาก็ไม่เห็นด้วยว่ามันทำให้บ้านเมืองวุ่นวายแต่วันนี้ปรากฏว่าโฆษกพรรคเพื่อไทยฮะธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะฮะแถลงการแสดงจุดยืนของพรรคเพื่อไทยต่อประเด็นการเป็นนายกรัฐมนตรีครบวาระ8ปีเนี่ยนะฮะบอกแบบนี้เลยบอกว่า ต้องการปฏิรูปทางการเมืองเมื่อมีรัฐธรรมนูญปี 2560 นี่เขาบอกว่าคือตอนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยยึดอำนาจปี 57 เนี่ยเขียนไว้แบบนี้และก็จะจัดการปฏิรูปประเทศรวมถึงการปฏิรูปการเมืองไว้ในหมวดหนึ่งของรัฐธรรมนูญเพื่อไม่ให้นายกรัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่งยาวเกินไปจึงกำหนดวาระสูงสุดไว้ 8 ปีเพื่อไม่เกิดการผูกขาดอำนาจสร้างอิทธิพลทางการเมืองที่เป็นสาเหตุให้เกิดวิกฤตทางการเมืองจึงเป็นสาระสำคัญที่ส่อแสดงถึงความต้องการที่จะปฏิรูปดังนั้นพรรคเพื่อไทยเห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะดำเนินการอย่างไรในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถือเป็นวิกฤตอีกครั้งและสิ่งที่สะท้อนอย่างหนึ่งคือการปฏิรูปทางการเมืองที่ทำไว้คือจะร่ายยาวอะไรก็ตามเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับทางด้านในส่วนของธีรรัตน์สำเร็จวานิชโฆษกพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยครับในสิ่งสำคัญนั้นก็คือว่าทางพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยเห็นด้วยนะ เห็นด้วยแสดงจุดยืนเนี่ยนะต่อต้านการดำรงตำแหน่ง8ปีของพลเอกประยุทธ์แล้วก็ไม่คัดค้านการชุมนุม ไม่คัดค้านการชุมนุมคำว่าไม่คัดค้านหมายถึง
สนับสนุน
อาจจะไม่ถึงสนับสนุนแต่ก็ไม่คัดค้าน
ไม่คัดค้าน
แต่เห็นด้วยอ่ะเอาพูดง่ายๆพูดง่ายๆนะฮะนั่นก็คือว่าเนี่ยเธอก็บอกนะครับว่า
ค่ะ
หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สามารถดำรงตำแหน่งต่อได้จะมีกลไกอย่างไรต่อไป นางสาวธีรรัตน์บอกว่าไม่มีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีความเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งต่อไปเพราะข้อกฎหมายทุกความคิดเห็นนักวิชาการได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เวลาของพลเอกประยุทธ์หมดลงแล้วและการตัดสินใจต่อไปนี้จะทำเพื่อตัวเองหรือเห็นถึงผลประโยชน์ของประเทศพรรคเพื่อไทยต้องการเห็นประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันเราขอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเคารพกติกาที่สร้างขึ้นมาและขอให้ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันทุกคน ที่แบบนี้เนี่ยธีรรัตน์สำเร็จวานิชบอกว่าเราต้องการเห็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันแต่ที่ตอนเลือกตั้งรัฐธรรมนูญเดียวกันกฎหมายเลือกตั้งบอกไอ้นี่เป็นเผด็จการไอ้ฉันเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
ทำไมไม่อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันลาวา
ซึ่งหย่อนบัตรก็ หีบเดียวกัน
หีบเดียวกัน
บัตรเลือกตั้งเหมือนกัน
แต่บัตรเลือกตั้งเหมือนกันพิมพ์มาจากโรงพิมพ์เดียวกันแต่บัตรที่เลือกเพื่อไทยเนี่ยเพื่อไทยบอกนี่เป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
นะฮะแต่บัตรเมื่อไหร่ที่เลือกพลังประชารัฐเลือกประชาธิปัตย์เลือกภูมิใจไทยอยู่รัฐบาล เพื่อไทยบอกว่าไอ้นี่เป็นเผด็จการ
อันนี้คือมาสะท้อนว่านี่คือวาทกรรมไงคุณสถาพร
นี่คือวาทกรรมฮะแล้วก็บอกว่านี่ไงพรรคเพื่อไทยต้องการเห็นประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันเอาละที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้อยู่รัฐธรรมนูญเดียวกันเหรอเพื่อไทยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับไหนครับวันนี้คนไทยเขาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปีพ.ศ.
ค่ะ
2560
ซึ่งผ่านการลงประชามติ
ถูกต้องฮะ เพื่อไทยอยู่ในฉบับไหนช่วยบอกหน่อยเถอะประชาชนจะได้หูตาสว่างครับว่าเพื่อไทยเนี่ยยังยึดรัฐธรรมนูญฉบับไหนอยู่
ค่ะ นั่นน่ะสิ
แถลงแล้วยังงงๆเนี่ย ตกลงเราอยู่รัฐธรรมนูญฉบับไหนครับท่าน ผมว่าผมอยู่ปี 2560 นะ
เช่นเดียวกันค่ะ
แต่เพื่อไทยไม่รู้เขาอยู่ฉบับไหนเขาบอกว่าให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน
ค่ะ คือปมประเด็นสำคัญเนี่ยนะคะคือการออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยคือหลายคนที่ออกมาเคลื่อนไหวก็คงจะรู้ดีอยู่แก่ใจว่ามีธงอะไรในใจหรือเปล่ารวมไปถึงพรรคเพื่อไทยเองนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้หรือแม้กระทั่งบรรดาพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคอื่นๆที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องออกไป8 ปีเนี่ย24 สิงหาคมเนี่ยพลเอกประยุทธ์ต้องออกไปไม่งั้นจะเป็นนายกเถื่อนนะคะท่านผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมกลุ่มบรรดาคนที่มีแนวคิดทางการเมืองที่อาจจะไม่ชอบพลเอกประยุทธ์ไม่ชอบรัฐบาลถึงได้ออกมาเคลื่อนไหวช่วงนี้พร้อมๆกันล่าสุดพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะคะมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ท่านเฉลยให้
ครับ
ว่าทำไมถึงออกมาเคลื่อนไหวในช่วงนี้คือมันมีปมประเด็นสำคัญค่ะนี่คือข้อความของพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะคะท่านบอกว่าการเคลื่อนไหวขับไล่ลุงตู่ที่นัดกันมาตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุผลน่าเชื่อถือหลายอย่างคือ 1. ถ้าลุงตู่ผ่าน8 ปีไปได้ ลุงตู่เนี่ยไปโลดแน่นอนเราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าลุงตู่เนี่ยระเบิดเวลาลูกสุดท้ายก็คือปมประเด็น8 ปีนายกนี่แหละค่ะ
ครับ
พลโทนันทเดชบอกว่าดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้ก็เลยต้องออกมาไล่ต้องหยุดลุงตู่เอาไว้หยุดเอาไว้แค่นี้ก่อนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะได้เป็นประธานการประชุมเอเปกเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นหลายสิบอย่างอย่างน้อยๆอ่ะมันต้องติด1 ใน 10แน่นอนของทุกประเทศทั่วโลกเกี่ยวกับภาพรวมด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเรื่อง8 ปีเนี่ยก็เลยเป็นโอกาสทองที่จะหยุดลุงตู่เอาไว้ก็เลยเห็นการระดมการเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้การกดดันลุงตู่เนี่ยอาจจะไม่ได้อยากให้เกิดผลโดยตรงต่อลุงตู่ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยลุงแกก็อยู่เฉยๆนะคะเราจะเห็นได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์หรือมีปฏิกิริยาอะไรเวลาที่นักข่าวถามปมประเด็นเรื่องของ8 ปีบอกแค่ว่าให้ฟังคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญพลโทนันทเดชเลยบอกว่าดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังม็อบเนี่ยน่าจะใช้วิธีการกดดันคือ ก่อม็อบปลุกม็อบให้คนออกมาเพื่อกดดันไปยังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นคุณสถาพร
ครับ
จำได้ไหมในยุคที่คุณทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วตอนนั้นเนี่ยศาลจะมีคำวินิจฉัยคดีซุกหุ้นนะคะตอนนั้นก็ใช้วิธีการกดดันแต่กดดันคือไม่ให้ศาลตัดสินว่าคุณทักษิณผิด
อืม อืม
อันนี้ก็เหมือนกันใช้วิธีการกดดันศาลรัฐธรรมนูญแต่กดดันเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินฟันลุงตู่ลงจากเก้าอี้นายก
ก็คือให้เป็นไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ
ถูกต้อง
นะฮะในขณะที่